เปิดเส้นทางรักเวียร์เบลล่าก่อนปิดฉาก 9 ปีเหลือแค่พี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงไม่น้อยค่ะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รักข้ามช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณีที่คบหาดูใจกันมากว่า 9 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้มีหลายคนแอบสังเกตเห็นว่าทั้งคู่ดูไม่หวานเหมือนที่ผ่านมา เพราะต่างฝ่ายต่างไร้รูปคู่ที่เคยโพสต์มาตลอด จากนั้นเพจดังออกมาคอนเฟิร์มว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังอยู่ดี เพราะฝ่ายชายติดถ่ายงานเลยไม่มีเวลาสวีทหวานเหมือนเคย แต่ล่าสุดวงในกลับคอนเฟิร์มว่าทั้งคู่พูดคุยตกลงลดสถานะจากคู่รัก ลงมาเหลือเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้น หากย้อนเส้นทางความรักของทั้งคู่กลับไป เวียร์และเบลล่าเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักของต้อมยุทธเลิศ จากนั้นก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และมักมีคนเห็นทั้งเวียร์และเบลล่าไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้น แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยถึงความสัมพันธ์มากนัก จนมาในช่วงหลังๆ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มชัดเจน และเริ่มมีโมเมนต์ออกสื่อ รวมถึงรูปต่างๆ ที่ต่างฝ่ายต่างโพสต์ลงในอินสตาแกรมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ของวงการ ที่แฟนๆ ตามเชียร์ตามลุ้นกันอยู่ตลอด และยังจับมือกันก้าวผ่านดราม่าและข่าวต่างๆ ที่ออกมาได้เป็นอย่างดี เรียกว่าข่าวลือใดๆ ก็ไม่สามารถทำลายความรักครั้งนี้ของทั้งคู่ได้เลย ประกอบกับในช่วงหลังหนุ่มเวียร์และเบลล่าเอง ยังมีโอกาสได้เจอครอบครัวของกันและกัน จนถึงขั้นที่หนุ่มเวียร์เองเคยออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงแผนอนาคตที่มองไว้ร่วมกันด้วย แต่สุดท้ายแล้ว แม้ว่าความรัก 9 ปีของทั้งคู่จะลดสถานะลงเหลือเพียงแค่พี่น้องจริงหรือไม่นั้น ก็คงต้องรอให้ทั้งเวียร์และเบลล่า เป็นคนออกมาพูดจากปากของตัวเอง ซึ่งในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ เบลล่าจะมีงานอีเวนต์และถือว่าเป็นครั้งแรกที่จะพูดถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ